คุณให้มาเกินก็เลยจะให้
อุ้ย
งาน handmade เป็นของขวัญอันนี้อันนี้จะทำเองนะครับเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สอนภาษาฝรั่งเศสแต่นี้ก็หลังเกษียณก็ขี้เกียจอยู่ว่างๆยังทำอะไรได้ก็มาเปิดร้านข้าวแกงบ้านๆจุดประสงค์ก็คืออยากจะชักชวนให้คนนำของที่เราทิ้งแล้ว
ว้าว ครับผม ครับ ครับ
เป็นพวกขยะหรืออะไรก็ตาม
ครับผม
นะเพราะที่นี่ก็มีลูกค้าทิ้งขวดทิ้งอะไรเยอะเนี่ยอย่างเวลาทิ้งขวดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมก็เอามาทำอันนี้นะครับแล้วก็
โอ้ น่ารักมากอันนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้สิบเก้าบาทก็ขายดีครับอันนี้ก็เป็นพวกกระป๋องที่ลูกค้าเขาทิ้งเราก็เอามาทำอันนี้ก็ขายดีนะครับ
โอ้ อะโอ
ก็เป็นรูปแบบต่างๆแต่ละอันจะไม่ไม่ซ้ำกันเลยอันนี้ให้ก่อนนะครับเป็นโมบาย
้ ครับ ครับ
นะเป็นโมบายนะครับ
โมไปโมไปคืออย่างก่อน
อ่า
ว้าว
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
นะครับก็ทำจากเมล็ดทานตะวันเป็นตุ๊กตาทำด้วยเปลือกข้าวโพดบ้านหลังจิ๋วนะครับอันนี้จะเป็นไก่งวง
ว้าว สวยมากไม่ได้คิดว่าจะทำได้
ใช่ ใช่นะครับ
ทำไมอาจารย์อยากทำเรื่องนี้ครับ
ก็คิดว่าเวลาเป็นของมีค่าเอาว่างจากลูกค้า
ครับ
นะครับเป็นการรีแลกซ์ไปด้วยทำแล้วก็ผ่อนคลาย
ครับ
นะแล้วก็ได้ประโยชน์ก็หลายอย่างก็ทำมาจากนะเป็นมังกรที่ทำมาจากเปลือกไข่ติดตู้เย็นนะครับก็เล่าเรื่องราวของร้าน
ร้านอยู่แถวไหนครับ
ปตท.บ้านดินดำ
ทุกคนต้องมาดูร้านนี้นะครับ มันสวยมาก
ครับมาชมก็ได้ครับไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องมาทานมาชมมาคุยกันได้ครับ
อืม
งานที่ผลิตด้วยมือเพราะว่าเราออกมาด้วยใจแล้วมันออกมาจาก imagination ของเราเอง